เป็นไงคะสะดวกไหมคะ ท่านสะดวกไหมคะ
สะดวกไหมก็สะดวกดีก็
ไม่ใช่สะดวกสิ่งแวดล้อมสะดวกจิตใจ
โอ้ ไม่
สะดวกจิตใจ สถานที่
ตั้ง ขอถาม
สถานที่นะคะท่านคะ สถานที่เสนาสปายะ นะคะ เสนาสปายะ คือสี่สถานที่ที่อยู่นะฮะ แล้วก็อืม อาหารสปายะ ใช่ไหมคะอุตุสปายะบุคคลสปายะธรรมะสปายะอันนี้หมู่นี้สปายะพอสมควร แต่นี้เอาจิตใจสปายะหรือยัง ค่ะ
ที่
ค่ะ
ที่โยมอาจารย์ถามว่าจิตใจสปายะไหมถามหมายถึงว่า
ค่ะสะดวกไหม
อ่า
สปายะแปลว่าสะดวกท่านว่าสะดวกสบาย
เห็น <laughs> กำหนดรูป เดินรูปเดินได้ บ่อยไหมอย่างนี้หรือเปล่าที่ว่าถามว่าสะดวกไหมนี่ถึงยังไง
อ๋อบ่อยไม่บ่อยก็ไม่ว่าค่ะแต่ว่าเออ
ไม่ไม่เข้าใจที่ว่าสะดวก
แต่ว่ารู้รู้รู้เหตุบ้างไหมเวลาจะลุกไปเดิน
อ๋อ
เดินเดินอยู่จะนั่งรู้เหตุบ้างไหมตื่นเช้าตื่นลุกขึ้นไปน่ะรีบไปหรือเปล่าหรือว่ารู้เหตุจำเป็นจะต้องไปอย่างนี้ค่ะ ค่ะทุกอย่างแหละแต่ถามย่อๆ
ถามว่ารู้เหตุบ้างไหมก็
ค่ะ
รู้บ้างเป็นบางครั้ง
ค่ะรู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะคือคือคือขอให้พูดตามความรู้สึก ตามที่ได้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 รู้สึกในขณะนั้นขณะนั้นแต่ว่าผิดถูกนี่ไม่สำคัญเลยค่ะรู้ไม่รู้ก็ไม่สำคัญ เมื่อรู้ก็จะได้รู้ว่ารู้ไม่รู้ก็จะได้ว่าไม่รู้ถ้าไม่รู้ดิฉันก็จะเรียนจะได้เรียนแนะชี้แนะให้ที่ท่านไม่รู้เพราะเหตุอะไร เพราะธรรมทั้งหลายก็ไหลมาจากเหตุทั้งนั้น ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนเลยเนาะ
ค่ะ ไม่ไม่ต้องเตรียมเอาไว้บางบางท่านท่านบอกเอ๊ะวันนี้เขาติดป้ายประชุมเราจะเอาอะไรไปพูดเนาะ อย่างนี้เขาเรียกคิด คิดจะเอามาพูดคิดพูดนะแต่ไม่ใช่เอาความรู้สึกที่ปฏิบัติมาพูด
ไม่
แต่แต่ที่ประสงค์ในที่นี้ก็คือปฏิทุกวันเนี่ยกี่วันที่เดนไม่ได้ประชุมอะระระยะนั้นน่ะท่านทำอะไรอยู่ ท่านปฏิบัติอย่างไรนะคะเรื่องถูกเรื่องผิดไม่มีความหมายเลยสำหรับดิฉันหรือว่าความจริงแล้วผิดก็เป็นธรรมะถูกก็เป็นธรรมะ อ่าไม่มีอะไรเป็นของแปลก
ก็ไม่ไม่รู้ว่าเตรียมมาหรือเปล่าเดี๋ยวโยมอาจารย์ฟังดู
ค่ะค่ะ
<laughs> ว่าเตรียมมาหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ เริ่มตั้งแต่เช้าก็ ก็คือตอนกลางคืนมันตื่นหลายรอบไม่ได้ไม่ได้ตื่นรอบเดียวหรอกหนึ่งชั่วโมงจะตื่นหนึ่งครั้งประมาณอย่างนี้
ตื่นทำไมคะเดี๋ยว ผิดผิด
ตื่นรู้สึกตัว
ผิดปกติ
รู้สึกตัว
ทำไมคะรู้สึกตัวยังไง
ก็คือก็สงสัยมันพักผ่อนเยอะ
ฮะ
ก็เลย
อ๋อ
อ่าประมาณชั่วโมงนึงก็ตื่นรู้สึกตัว
เหรอฮะกลางวันนอนเยอะขอประทานโทษ
กลางวันก็นอนอ่า ฉันเสร็จ
นอน
หลังจากครึ่งชั่วโมงก็จะนอนไม่เกินบ่ายสอง
อ๋อ
ก็ตั้งใจไว้จะไม่เกินบ่ายสอง
อ๋อนอนชั่วโมงครึ่ง
อ่า
โอ้ยเยอะเกิน กลางคืนก็ไม่หลับสิฮะ กลางวันไม่ต้องนอนหรอก หลังอาหารเพลแล้วงีบนิดนึงก็พอ นิดหน่อยนิดหน่อยแหมเอานิดตั้งชั่วโมงครึ่งนะ เอาเกินไปอ่ะขอประทานโทษนะมากไปท่านคะแล้วกลางคืนเขาก็ตื่นบ่อยๆ กลางคืนนะควรจะได้พักผ่อน กลางวันนะควรจะได้ทำความปรารภความเพียร อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาคอยตื่นอยู่บ่อยๆอย่างนี้การพักผ่อนมันก็จะน้อยไป เกรงว่าเป็นอย่างนี้
แต่ แต่ก็รู้สึกว่ามันจะเกินไป
ค่ะตื่น
ถึงจะตื่นบ่อยก็รู้สึกจะเกินไปอยู่นะ
ตื่นเกินไปตื่นตื่นทุกชั่วโมงนี่มากไป คือพักผ่อนไม่พอ
ก็ที่ว่าตื่นทุกชั่วโมงนี่ก็คือประมาณเอา
ค่ะ
ประมาณเอาว่ามันจะตื่นทุกชั่วโมง
มันเมื่อยหรือว่ามันปวดปัสสาวะหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ได้เมื่อยไม่ได้ปวดอะไรหรอกก็คือบางทีฝันไปฝันไปก็
เหรอฮะ
คือบางทีมันก็ไปรู้ในฝันว่ากำลังฝันอยู่
อ๋อค่ะ
ก็ สะดุ้งตื่นอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็สักประเดี๋ยวเดียวมันก็หลับเหมือนเดิมเพราะความเคยชินอันนี้ฝึกมันชำนาญ
อ๋อ อ๋อหลับหลับหลับง่ายอ๋อค่ะ
แต่ที่จะตื่นและลุกขึ้นนี่ก็คือจะได้ยินเสียงนาฬิกา
ค่ะ
ได้ยินเสียงนาฬิกา ตีสี่ยี่สิบนาที
นาฬิกาปลุกไว้เหรอฮะ
นาฬิกาปลุกไว้เพราะจะต้องออกไปประพฤติ
มันนั่นเหรอฮะ
วินัยกรรม
อ๋อเหรอฮะอ๋อยังมีอยู่เหรอฮะ
ยังมีอยู่
เอ๊ะมีมาจากเหตุอะไรเดี๋ยวนึกไม่ออกเลย
มันมีมา
ไม่น่ามีอ่ะ
มันมีมานานแล้ว ของเก่าของเก่า
คือคือมันสิบสามนะมันก็ดูมันก็หยาบหยาบนะแต่ว่าผู้มีอย่างเงี้ยฮะที่รักษาวินัยอ่ะหรือว่าอยู่กรรมฐานมันไม่น่าจะมีจิต ของเก่า อ๋อมีเก็บไว้นานเยอะเหรอ
บวชมาหลายปีมันก็มีบ้าง
อ๋อมาที่นี่เลยมีโอกาสทำ
น่าใช่
อยู่ที่นู่นไม่ค่อยมีโอกาสเหรอฮะ
ก็ โอกาสก็มีอยู่แต่มันลำบากนิดนึงเพราะ เขา ยกให้เป็นครูบาอาจารย์ ก็ลำบาก
อ๋อเลยไม่กล้าทำ
เวลาจะสอนก็ต้องเก็บวัดอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอฮะ
มันก็ลำบากนิดนึงแล้วก็มีพระเยอะ
อ๋อ
เวลาสมาทานก็ต้องไล่บอกทั้งวัดนะ
อ๋อจริงด้วยสิตรงข้อนี้เองที่นี่พระน้อยเลยมีพระมาทำกันบ่อยเลย
อืม
นะฮะ
ก็ก็เป็น
มาทำกันบ่อยคะ
ด้วย
ค่ะค่ะก็ก็ก็ดีอะค่ะ
จากวัดอื่นเขาก็มาขอไป
แต่แต่แต่อาบัตินี่มันดิฉันนึกไม่ออกในสิบสามที่ท่านอะไรกันนักกันหนา
โอ้ยโยมเรื่องของพระนี่มันเข้าใจยาก
มันสังฆาทิเศษนี่ฮะปาจิตีนิสกิเอปาจิตีหรือทุกกฎอะไรงี้ก็ไม่ว่าหรอก
แค่นั้นเอง
แต่นี่มันไม่น่าจะมีอะไรนักหนา
เรื่องของพระเขาโยมรู้ยาก
เรื่อง
ก็ดิฉันอ่านดูใน
เอ้า
สังฆาทิเศษสิบสามอ่ะ ก็มีแต่เรื่องหยาบๆอ่ะ
ใช่
เรื่องละเอียดละเอียดจะ
เพราะว่า
มัน
มีอยู่อย่างหนึ่งเรื่องความรู้สึกยินดีในเมื่อหลับแล้ว
นี่แหละ
ไอ้สสัมภาระนี่แหละมันทำให้ยินดีได้แล้วก็อาบัติ
มัน มันอาจจะหยาบสำหรับโยมอาจารย์ผู้ปฏิบัติมาช่ำชองแล้ว แต่มันอาจจะละเอียดสำหรับพระผู้ฝึกใหม่แล้วก็บวชใหม่ก็ได้
ไม่ไม่ใช่ เรื่องสสัมภาระซะละมั่งส่วนมาก เดี๋ยวฉันกะเอานะฮะ
ผู้ชายเนี่ยโยมไม่ไม่เหมือนผู้หญิงนะ เขาเป็นคนโลดโผนอยู่พอสมควร
เหรอฮะ
คือเป็นฆราวาสแล้วเป็นพวกโลดโผนอยู่แล้ว
อาบัติอาบัติ อาบัติง่ายใช่ไหมฮะ
แล้วก็มาบวช
ต้องต้องได้ง่าย
บวชมันไม่ใช่เป็นพระเลยนะโยมอาจารย์นะ
ค่ะ
ไม่ใช่บวชปั๊บเหมือนพระพุทธรูปไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อจริงอะค่ะ
เอาคุณแม่ออกมาเสียงดังเลยละอย่างธรรมชาติ
ค่ะ
บวชแล้วกว่าจะมีความรู้สึกว่าเป็นพระนี่ก็อีกหลายปีนะ
อือฮะค่ะ
เพราะว่าความเป็นฆราวาสมันเคยชิน
ยังยังไม่สมบูรณ์บางเป็นแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์
ใช่ คือใจยังไม่มันบางทีมันยังไม่เป็น
อืม
ในขณะนั้นฝันก็เป็นฆราวาสนะโยมอาจารย์นะไม่ธรรมดานะ
ค่ะ อืม
ว่าจะฝันว่าตัวเองเป็นพระก็บวชมาตั้งหลายปียังไงต้องมาเนี่ยโอ้ตั้งหลายปีถึงจะฝันเป็นพระ
เหรอฮะ เหรอฮะ
ขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลย
อ๋อคือคุ้นเคย
ก็คือ
คุ้นเคย
เพราะว่าคุ้นเคยกับชีวิตฆราวาสมานาน
ก็คือ ก็คือเมื่อเมื่อวานเนี่ยอาจารย์อุดรพูดให้ฟังว่าพวกเราในพวกหลวมตัว
ฮะ
บวชมาหลวมตัวบวชไม่ได้คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนพุทธกาลใช่ไหมครับก็ฟังธรรมศรัทธาแรงกล้า จึงบวช
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันหลวมตัวบวชแต่หลวมตัวมาก็โชคดีที่หลวมตัวเพราะงั้นอาจารย์อุดรมาให้โอวาทให้ฟัง
อ๋อ เหรอฮะ เสียเสีย รวมๆอย่างนี้ก็เสียดายดีฮะ
ก็บวชตามประเพณีอะโยมอาจารย์
ค่ะ
บวชตามประเพณีพ่อแม่บังคับให้บวชอย่างเนี้ยเขาเรียกหลวมตัวบวช
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
แต่บวชแล้วก็มาได้ยินได้ฟังศึกษาเกิดศรัทธาที่หลัง
อ๋อ
พระสมัยก่อนเขาเกิดศรัทธาก่อนเขาค่อยบวช เขาฟังธรรมแล้วเขาค่อยไปบวช
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
แต่อันนี้ไม่รู้เรื่องไง
อือหือ
เขาเอาบวชซะลูกเอ้ยอายุยี่สิบแล้ว
อ๋อ
เนี่ยก็มาศึกษาเอารู้ที่หลังอย่างเนี้ยโยมอาจารย์คิดดูสิ
อ๋อ
มันเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกหลวมตัวบวช
อ๋อ
เดี๋ยวพูดต่อ
ค่ะค่ะนิมนต์ค่ะ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว บางครั้งก็ ลุกโดยที่ไม่ได้ไม่ได้กำหนด ว่ามันจำเป็นต้องลุกขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งก็กำหนดก่อนว่า ก็คือ ก็คือนึกถึงคำที่ว่า อิริยาบถเนี่ยมันมีอยู่ประจำแล้วไม่ต้องไปทำแล้วก็ไปจะจะไปต้องการ ทำขึ้นแล้วก็จะไปดูมัน ก็ตอนนี้เรานอนอยู่เราก็ทำความรู้สึกนอนอยู่ก็
ทำความรู้สึกนอนอยู่
ไม่ใช่ก็ก็ไปรู้ไอ้ไอ้ ไอ้อาการที่นอนอยู่อ่ะไม่ใช่
อาการที่นอนนี้เป็นอะไรนะคะ
อาการที่นอนที่
ค่ะ
ตัวมันราบๆยาวๆอยู่กับเตียงอ่ะ
นั่นแหละค่ะน่ะคืออะไรคืออะไรฮะ คืออะไรยาวๆเนี่ยคืออะไร
เป็นอะไร
ค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หมายหมาย
รูปอะไรนามอะไร
หมายถึงอะไร
ค่ะต้องแม่นนะคะต้องแม่น
อ๋อ
ถ้าท่านมาหาไม่แม่นแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยลำบาก
อ๋อที่ที่โยมอาจารย์ถามหมายถึงว่ารูปอะไรที่
ค่ะที่กำลัง
ที่กำลังกำหนดอยู่นี่คือรูปอะไร
ค่ะกำลังกำลังใส่ใจอยู่นะคือรูปอะไร
อ๋อ ก็ก็รูปนอนนี่แหละ
นั่นแหละค่ะ ถ้าถ้าถ้ามีรู้สึกในรูปนอนก็คงตอบว่าก็รูปนอนนั่นแหละแต่นี่ยังหาไม่เจอว่ามันคืออะไร
อ่า
มันก็ไอ้ท่ายาวๆนั่นแหละ
ก็ ก็คือมัน
แต่ท่าเนี่ยมันคืออะไร
มันรู้สึกเป็นอาการ
อาการ
อาการ
อาการที่นอน อาการนั้นน่ะคือรูปนอน อาการอย่างนี้คือรูปนั่ง อาการทรงอย่างนี้คือรูปยืนอาการที่ก้าวไปอย่างนี้คือรูปเดิน
อืม
แม่ต้องแม่นนะคะ ทั้งรูปแล้วก็ทั้งนามต้องแม่น
อ๋อ
ค่ะทุกท่านเลยนะต้องแม่น
ต้องต้องท่องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องท่องจำไว้ในใจ ท่องนี้มันเป็นบัญญัติบอกรูปนั่งรูปนั่งรูปนั่งหรือนั่งหนอนั่งหนอเนี่ยอันนี้มันเป็นบัญญัตินะคะแต่รู้สึกเนี่ยรู้ในท่าทาง
อ๋อ
นะคะรู้ในท่าทางนี่ท่านได้ยินไหมคะไอ้จักจั่น นั่นแหละเห็นไหมรู้สึกได้ยินท่านต้องนึกไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยนี่ก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้นึกบอกไม่มีคำพูดไม่มีบัญญัติ
อืม
เหมือนจักจั่นเสียงแจ๊ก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 เราก็ได้ยิน เห็นไหมฮะ ค่ะ
คือปกติถ้า ถ้าไม่กำหนดอย่างเงี้ยก็คือจิตใจมันก็จะ พอ ตื่นปุ๊บมันก็จะถึงห้องน้ำก่อน
ค่ะ น่าไปเลย
ถึงถึงห้องน้ำก่อน
ท่านคะถ้าไม่มีสติเวลาตื่นลุกทันที
อ่า
ไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
ไปทันทีเลยเรียนถึงเรียนเรียนว่าขอก่อนตอนตื่นนอนนะอย่ารีบลุกไปเสีย ขอให้อย่ารีบลุกไปถึงจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่ารีบ รีบเป็นโลภะ ใช่ไหมฮะโลภะนำซะแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะแล้วไปตลอดเลยไม่รู้เลยท่านคะถ้าท่านมาหารู้ตรงนี้ก่อนตื่นนอนรู้สึกตื่นตื่นนอนอยู่รู้ รู้ว่าตื่นนอนเนี่ยนะแต่ยังไม่รีบลุกอ่ะมีสติในการลุกมีสติในการเดินมีสติในการไปมีสติในการนั่งการถ่ายมันจะไปได้อย่างนี้เลยนะคะ
โอ
ถ้ารีบ้ไปแล้วไม่มีเลยสักช่วงเลย เอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลย
โลภะเอาไปหมดเลย
คือเท่าที่สังเกตนี่ที่ที่ความรู้สึก ที่อาการนอนก็คือ มันยังเป็นเรานอนอยู่
อ๋อเราน่ะยังมีไม่ว่าอะไร
ก็คือ บางครั้งก็
แต่มันรู้ในท่าที่นอนแต่แต่มีใจจำได้ว่าอันนี้คือรูปนอน ค่ะ
บางครั้งก็ ลองดูลองหาดูไอ้เราอยู่ตรงไหน ลองหาดูว่าไอ้เราอยู่ตรงไหนก็คือมันพอมันรู้สึกว่าเป็นเราเงี้ยก็คือเราเรายังนอนอยู่ก็ทำความรู้สึกไปอีกทีหนึ่งว่าไอ้เรามันอยู่ตรงไหน
อ๋อเรา ค่ะแล้วเราอยู่ตรงไหนฮะ
ไม่หาไม่เจอ
อ๋อ เราน่ะมันเป็นนามธรรม แต่มายึดเอาไอ้รูปเนี่ยเป็นเรา
อ๋อ
เป็นเรานอนเรานั่งเรานอนเรายืนเราเดินเราเห็นเราได้ยินเราหอมเราเหม็นเราเปรี้ยวเราหวานเราเย็นเราร้อนเนี่ยไงเราเย็นเห็นไหมฮะความจริงเขาเป็นรูปเป็นนาม ฮะถ้าถ้าเห็นประโยชน์ในการปฏิบัติแบบนี้นะคะจะสร้างปัญญาบารมีแล้วก็ต้องแม่นว่าอะไรเป็นรูปและอะไรเป็นนาม เพราะความเป็นเรานี่แหละมันยิ่งใหญ่ โลกนี้เพราะเรานะคะท่านมหาคะ ถ้าไม่มีเราและไม่มีอะไรมีปัญหาเลย ไอ้ความเป็นเราน่ะมันเลยมีปัญหามากมายเหลือเกิน ถ้าพูดถึงคนที่อยากจะพ้นจากสังสารวัฏก็ทำให้สังสารวัฏนี่ยืดยาวไม่มีจบมีสิ้น เพราะความเป็นเรา
อืม
ถ้าเรารู้ว่าเป็นรูปเราก็จะไม่มีในที่นั้นมันการปฏิบัตินี่มันต้องเอาเราออกแต่ไม่ใช่เราไปเขี่ยเขาออก
อ๋อ
ไอ้เรามันเกิดความมีความรู้สึกอยู่ในจิตใจ ท่านเรียกอนุสัยกิเลส เรียกว่าทิฏฐานุสัย
อืม
ตัณหานุสัยอวิชชานุสัยอนุสัยนี่มันมีทั้งเจ็ดอย่างไอ้สามตัวนี่แหละที่มันเกิดอยู่เป็นประจำ ใช่ไหมล่ะคะเพราะงั้นต้องชัดเจนว่ารูปอะไรนามอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ถึงยังไม่ยังไม่รู้สึกก็นึกถึงก็ยังดี เขาก็จะได้คุ้นเคยขึ้น ไม่งั้นเขาไม่คุ้นเคยค่ะท่านคะ ก็เห็นท่าท่าอย่างนี้แหละไอ้ท่าเนี้ยมันก็เป็นท่าเนี้ยไอ้นอนก็ท่าเนี้ยไอ้นั่งก็ท่าเนี้ยไอ้เดินก็ท่าเนี้ย มันเป็นแต่ท่าทาง ไอ้ท่านี้มันคืออะไร ค่ะค่ะสำคัญด้วยนะคะ ค่ะไอ้ตัวเห็นตัวรู้ก็เหมือนกันถ้าไม่รู้ว่าเป็นนามอ่ะเห็นไหม ตัวดูรูปนั่งเนี่ยเป็นนาม ฮะนามทางใจเนี่ยไอ้ตัวรู้สึกนั่นน่ะ คือนามถ้าไม่รู้ว่าเป็นนามมันก็คือเราอีก เรามันมีทุกหนทุกแห่งในสรีระ ทุกสายเลือดคือเราเนี่ยนะฮะ ทีนี้การปฏิบัติก็ต้องเน้นไอ้เรื่องรูปเรื่องนาม ทำไมต้องไปรูปเป็นรูปเป็นนาม ก็จะได้เอาเราออกได้ ถ้ารู้สึกเป็นรูปเป็นนามเราก็ก็ไม่มีก็ค่อยๆหมดไปหมดไป ถ้าหมดเราสักอย่างนะท่านคะพระนิพพานอยู่แค่เอื้อม
โอ้โห
ฮ่าฮ่า ฮ่าจริงๆเรานี่แหละเป็นเรื่องขวาง ค่ะค่ะ
ตอนนี้ <coughs> และที่สังเกตต่อไปก็คือว่า บางครั้งนี่ทำด้วยอาการเคยชิน คือก็คือมันไม่รู้หรอกว่า มันเป็นมันเป็นทุกข์ ยังไง
ค่ะ
อย่างเช่นแปรงฟันเงี้ย ก็คือ ก็กำหนดดูว่ามันเป็นทุกข์ยังไงก็ ก็คือก็คือถ้าไม่แปรงก็อยู่ได้
หา อ๋อก็อยู่สิฮะเอาอย่างนี้อย่าแปลงอย่าแปลง ไม่แปลงก็อยู่ได้อย่าแปลง จริงๆท่านคะลองดู
ไม่ ไม่แต่ความเคยชินมันมันมันอดอดอยู่ไม่ได้
อะไรที่อดไม่ได้ที่ทนไม่ได้คืออะไร
ก็คือความ เอ่อ ที่เราเคยทำอยู่ประจำทุกวันอย่างเงี้ย
นั่นแหละ คนไหนที่ทนไม่ได้ หามาดูสิ เขาต้องมีคนทนไม่ได้อยู่คนหนึ่งความจริงเขาก็เป็นทุกข์นะคะปากก็เหมือนกันหน้าก็เหมือนกันแต่รู้รู้ยากกว่า
อืม
ไอ้ใจที่เดือดร้อนเนี่ยรู้ง่ายกว่าถ้าใจท่านมาหาไม่เดือดร้อนเพราะเพราะไม่ต้องล้างไม่ต้องแปลงก็อย่าทำ อย่าทำอืมจะได้รู้สักทีว่าเออมันทนไม่ได้เพราะอันนี้เองนะเพราะใจอ่ะมันทนไม่ได้
อ๋อ
ทนต่ออะไรทนต่อความสกปรกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อก็มันสกปรกนี่
อย่างอย่างล้างหน้านี่สังเกตว่าก็คือถ้าไม่ล้างเนี่ยมันจะงัวเงีย
<laughs> ฮะ
ถ้าไม่ล้างหน้าแล้วมันจะงัวตื่นตื่นขึ้น
ก็งวงเงียก็ช่างไม่เป็นไรงวงงัวก็งัวไปตาไม่ลืมก็เดินไปก็ตกไปตกลงไป
ถ้าล้างหน้าโดนน้ำเนี่ยถ้าหน้าโดนน้ำเนี่ยมันจะสดชื่น
เออ อ่าฮะ
มันจะสดชื่นแล้วมันจะคือมันตื่นเต็มที่คล้ายๆตื่นเต็มที่อย่างนั้น
ฮะ ฮะ
ก็เลย ก็เลยต้องล้าง
ฮะแต่ไม่ไม่เดือดร้อนอะไรหรอกใจก็ไม่เป็นไรไม่รู้สึกอะไร นอกจากงวงเงียอย่างเดียว
อ่า
ข้าวหลังก็ลองล้างแต่ขี้ตาดูก็ได้ ฟันไม่ต้องล้างหน้าไม่ต้องล้างล้างแต่ตาอย่างเดียวให้หายงัวเงีย ดูสิอย่างอื่นมันจะรู้สึกไหม
ไม่ ไม่ละล้างให้หายงวงเงียนี่มันเอ่อเอ่ออาตมานี่ล้างหน้าแล้วก็ต้องล้างศีรษะด้วย
ทำไมล่ะ
มันมันมึนๆอยู่ข้างบนเวลาเพิ่งตื่นนอน มันต้องให้น้ำโดนความเย็นมันซึมเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นก็จะหายงัวเงีย แต่ล้างหน้าอย่างเดียวไม่หาย
<laughs> ความเคยชิน
อ๋อ
ค่ะเคยชิน
แล้วที่ที่สังเกตอีก ก็คือ เวลามันมีทุกข์อย่างเช่นนั่งอยู่นานๆเงี้ย ก็คือ ที่ที่ไปสังเกตเห็นก็คือตอนนั้นมันก็คงดับหายไปนานแล้วแหละก็คือมันไม่พอใจก่อน มันไม่พอใจที่มันมันเป็นมันมันมันเป็นทุกข์อ่ะ แล้วก็
อะไรเป็นทุกข์คะ
ก็คือ ที่มันปวดเมื่อย
อ๋อที่จะลุกขึ้นเนี่ยเหรอ
ที่มันที่มันปวดเมื่อยอ่ะมันจะไม่พอใจซะก่อนมันมันมันจะเกิดความไม่พอใจแต่มันเบาบางมาก
ไม่พอไม่ ไม่พอ ไม่พอใจปวดเมื่อย อ่ามันอ่อนๆ
มันมันมันเบาบางมากก็เออก็เลยแต่แต่ไอ้รู้ว่ามันไปรู้ทีหลังหลังจากเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
กิเลสละเอียด ค่ะใช่ ตอนนั้นไม่รู้หรอก
ไม่ไม่รู้หรอก
เวลาเดียนะฮะทำให้ไอ้ไอ้รู้เหตุผลไม่ได้ก็เพราะอย่างเงี้ยค่ะ พอพอเมื่อยพอทุกนิดนึงก็ไม่ชอบ พอสบายนิดนึงก็ชอบ เนี่ยฮะชอบกับไม่ชอบชอบกับไม่ชอบก็เลยปิดบังความจริงทั้งหมดทำให้ไม่มีปัจจุบัน ทำให้ไม่รู้ปัจจุบัน เพราะชอบกับไม่ชอบ แต่เขาเกิดเขาเอง เพราะงั้นไงคะการปฏิบัติแบบนี้ละอะไรละตัวชอบกับไม่ชอบ ชอบเป็นโลภะไม่ชอบเป็นโทสะไอ้ที่ไม่รู้น่ะมาจากโมหะ ไอ้โมหะทำให้เป็นตัวไม่รู้ก็ทำให้เกิดชอบบ้างไม่ชอบบ้างชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เพราะโมหะ อวิชชา เห็นไหมฮะเนี่ยถ้าถ้าถ้าเข้าใจเหตุผลถูกต้องแล้วละทั้งโลภะทั้งโทสะทั้งโมหะ ละหมดเลยสามสามตระกูลเนี่ยหมดเลย อย่างเงี้ยค่ะ น่าเรียนน่ารู้ออก ค่ะ อันเนี้ยยังดีแล้วนะฮะท่านเห็นท่านนึกคือนึกนึกนึกได้ไงฮะพอเปลี่ยนไปแล้วอะถึงได้รู้ว่าเมื่อกี้นี้ที่เมื่อยเนี่ยไม่ชอบใช่ไหมฮะคืออยากจะลุกขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะท่านอย่างเงี้ยเราได้รู้มั่งถึงรู้อดีตก็มีประโยชน์ เพราะว่ายังใกล้ใช่ไหมฮะปกติเราไม่รู้เลย เนี่ยแม้แต่อดีตก็ยังมีประโยชน์เพราะมีประโยชน์ยังไงเมื่อเราพิจารณาไปบ่อยๆบ่อยๆนะฮะใช้เวลา มากๆมานาน อันนี้อดีตกับอนาคตมันก็จะชัดเจนขึ้น คือชอบไม่ชอบเนี่ยก็จะชัดเจนขึ้น พออดีตพอพอเมื่อยไม่ชอบใช่ไหมพอเปลี่ยนปั๊บชอบ แต่มันมันมันละเอียดน่ะเพราะกิเลสในที่นี้เป็นกิเลสเป็นกิเลสละเอียดเรียกว่าอนุสัย